อร์ดก่อนนะคะ โอเค อ่ะเวลาเราจะดูจุดนะคะ วิธีการทำก็คือว่าเราอ่ะจะง่ายๆ เราเขียนคู่อันดับรอไว้ก่อน เขียนเป็นวงเล็บแบบเนี้ยรอรอรอไว้ก่อนสมมติว่านักเรียนแบบต้องการใช้ความจำเราจำเป็นระบบแบบนี้เราใส่รอไว้เลย ทีนี้ ครูบอกว่าถ้าสมการไหนมี h ก็คือมีตัว h อะ h อะ เราก็จะเอา h อะไปอยู่ข้างหน้า เราก็มาดูเลยในแบบที่1 2 3 4 5อันไหนมันมี h บ้าง ปรากฏว่ามันคือแบบที่3ใช่ไหมอ่ะแบบที่3มี h เราใส่ h แบบที่4มี h เราใส่ h แบบที่5เนี่ยจริงๆแล้วมันคือเพื่อนกับแบบที่4เราสามารถแปลงเป็นแบบที่4ได้ เพราะฉะนั้นมันก็มี h นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้ หลังจากนั้นด้วยความที่มันต้องเป็นคู่อันดับไอตัวบนเนี่ยเรายังไม่รู้เราก็ว่างไว้ก่อนเราก็ใส่ปาบปาบ ต้องใส่ลูกน้ำรอไว้ หลังจากนั้นปุ๊บให้นักเรียนดู h เสร็จปุ๊บนักเรียนไปดู k ค่ะ ตัวไหนมี k ให้เอา k อยู่ด้านหลังทันไหม h อยู่หน้า k อยู่หลัง เพราะฉะนั้นอันไหนมี k บ้างอ่ะอันนี้มี k เอา k ไว้ข้างหน้าข้างหลังเลย อันนี้มี k ก็เอา k ไว้ข้างหลังเลย อันที่5กับอันที่4เป็นเพื่อนกัน ก็เลยมี k อยู่ข้างหลังเหมือนกัน ทันไหม ใครทันขออีโมหน่อย อีโม โอเค ยกมือมาแล้วจ้ะ โอเคจ้ะทันจ้ะ โอเคค่ะ ก็คือจำไว้นะคะ ตัวหน้าดู h ตัวหลังดู k หลังจากนั้นไอ้ตัวที่เหลือที่มันไม่มีอ่ะ ที่มันโล่งๆอยู่เนี่ย ด้วยความที่ว่ามันต้องตอบเป็น2ตัวใช่ไหม มันโล่งๆอยู่เนี่ย เราใส่0ไปเลยค่ะ อันนี้แหละคือวิธีการหาจุดต่ำสุดสูงสุด เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวเนี้ยไปใช้นักเรียน โอเคปะ โอเคนะ ทีนี้พอเรารู้จุดต่ำสุดสูงสุดปุ๊บ สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปก็คือค่าลูกคำว่าจุดกับค่าจะไม่เหมือนกัน ถ้าจุดเนี่ยก็คือต้องตอบเป็นคู่อันดับแบบนี้ แต่ถ้าเป็นค่าคือตัวเดียว ค่าต่ำสุด หรือว่าค่าสูงสุด เราจะดูจากไหน เราจะดูจาก ค่าตัวหลัง เราจะดูจากตัวหลัง นะคะ ดูจากตัวหลัง หรือว่านักเรียนจะใช้ทริคนี้ก็ได้ครูก็จะมีทริคของครูอีกอะก็คือค่ามันคือคออาคาไม่เอกค่าใช่ไหม ครูก็จะเล็งตัว k ลูก เพราะฉะนั้นสมการไหนที่เขามี k ค่าของเขาก็คือ k นั่นเอง ก็เอา k มาใส่ อย่างเช่นอันที่2มี k ค่าก็คือ k อันที่ 4 กับอันที่ 5 มี k ก็คือ k เหมือนกัน ส่วนอันที่เขาไม่มีเราก็ให้เขาเป็น0เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดสูงสุดเขาจะเป็น0แบบนี้เข้าใจไหมหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ยค่าของเขาเนี่ยมันจะมาจากตัวหลังของจุดหนูเห็นไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยเห็นปะคะ มันจะมาจากตัวหลังของจุด โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราได้มาแล้วว่าพาราโบลาของเราทั้ง5รูปแบบเนี่ยเราดูกราฟแบบนี้เราดูจุดต่ำสุดสูงสุดแบบนี้เราดูค่าต่ำสุดสูงสุดแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงต่ออันนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนมากทวนอีกรอบนึงนะเวลาเราดูจุดให้เราไปเล็งตัวหน้าถ้าตัวหน้ามี h จับ h รอเลยป้าป้าป้าหลังจากนั้นไปดูตัวหลังมี k จับ k ใส่เลยป้าป้าป้าเหมือนเดิมนะคะแล้วค่าก็อาจจะจำได้ว่าคออาคาไม่เอกค่ากับคอ AK มันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือใส่ k ไปเล็ง k เป็นหลักอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ทีนี้